มินตราสาวสวยเซ็กซี่ รูปร่างกระชากใจชาย เธอเดินเยื้องย่างเข้าไปในโรงแรมหรูด้วยเดรสหนังชุดรัดรูปเผยเห็นสัดส่วนที่เร้าใจชายกระโปรงที่แหวกเว้ามาถึงโคนขาทำให้เรียวขาเนียนสวยนั้นช่างน่ามอง เธอปกปิดใบหน้าด้วยแว่นกันแดด จากนั้นก็รีบสาวเท้าเข้าลิฟต์ไปในทันทีเมื่อเข้าไปในลิฟต์เธอก็รีบกดไปที่ชั้น8พลางก้มมองดูโทรศัพท์เพื่อตรวจสอบหมายเลขที่เข้ามาในแชทไลน์ เจอกันที่เดิมนะครับพี่มินตรา ผมจะรอนะครับ กิตติคุณหนุ่มหล่อนักกล้ามเทรนเนอร์ในฟิตเนสของมินตราทักหาเธอ เมื่อมินตราเห็นข้อความก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ และเดินทางไปตามนัดหมาย เมื่อมาถึงห้อง 826 เธอก็เคาะเบาๆให้พอมีเสียงเมื่อกิตติคุณได้ยินก็มาเปิดในทันที กิตติคุณไม่รอช้า กระชากร่างบางๆของมินตาเข้าไปในห้อง จากนั้นเขาก็สะบัดผ้าคลุมออก เผยเห็นอกที่ล่ำบึกบึนเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ เขาไม่ประวิงเวลาใช้มือสะกิดที่ตัวเธอเบาๆ มินตาก็ล้มลงบนเตียงท่วงท่าของเธอตอนนี้ช่างเย้ายวนใจ กิตติคุณค่อยๆถมตัวลงไป ใบหน้าของทั้งสองแนบชิดกัน ทั้งคู่จุมพิตกันอย่างดูดดื่มตัวของเขาทั้งสองตอนนี้ราวกับจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน กิตติคุณใช้ศอกทั้งสองข้างดันไว้กับเตียงเพื่อไม่ให้เทน้ำหนักไปที่ร่างบอบบางของเธอ เขาเริ่มใช้ริมฝีปากลูบไล้ไปตามใบหน้า กลิ่นหอมจากกายมินตาทำให้เขารุกเร้าเธอหนักกว่าเดิม ตอนนี้ทั้งคู่ราวกับร่องลอยอยู่บนสวงสวรรค์ รสรักนั้นช่างเผ็ดร้อนดุดัน ร้อนแรง แรงเหวี่ยงจากร่างกายกำยำทำให้เธอทวินหาและติดใจในบทรักนี้มากเดรสหนังของเธอในตอนนี้ร่วงหล่นกองอยู่กับพื้น ทั้งคู่หาใส่ใจไม่เพราะมัวแต่สาละวนกับรสรักที่เต็มไปด้วยราคะยังไม่หยุดหย่อน เวลาล่วงเลยมาจนตะวันคล้อยต่ำ เพลงรักจึงผ่อนลง เธอยังเหมือนเดิมเลยนะ เล่นเอาพี่หมดแรงเลย เธอตะกองกอดเขาใช้มือลูบไล้ร่างที่บึกบึนไม่อยากห่างไปไหน แต่ก็ต้องจำใจดึงตัวเองออกมา อันนี้เธอยื่นเงินปึกหนึ่งให้เขา เอาไว้ซื้อขนมนะที่รักของพี่ เธอกระซิบข้างหูกิตติคุณ กิตติคุณหยิบเงินและเก็บไว้ในกระเป๋าทันที อย่าหายไปไหนอีกนะครับ ผมคิดถึง เขาออดอ้อน มินตราหันมายิ้มหวานเธอก้มดูความเรียบร้อยของเสื้อผ้า แล้วเปิดประตูออกไป ทิ้งให้เขานอนอยู่ลำพังในห้อง กิตติคุณชินชากับความโดดเดี่ยวนี้แล้ว ถึงเขาจะแอบชอบมินตราแค่ไหน ก็คงจะเป็นแค่คนแก้เหงาให้กับเธอ เมื่อมินตาขับรถออกจากโรงแรม เธอก็มุ่งตรงไปที่บ้านหลังใหญ่ในทันที เอา คุณหายไปไหนมา กลับมาสมืดค่ำเชียว เห็นไหมว่าลูกร้องหาแล้วเนี่ย เห็นวิภาบอกว่าออกไปตั้งแต่หัววันไม่ใช่เหรอ ชาคิดถามภรรยา มินตรามีธุระด่วนนิดหน่อยนะคะ ก็เลยรีบออกไป ขอโทษนะคะที่ไม่ได้บอกคุณก่อน แล้วยายหนูอยู่ไหนล่ะคะตอนนี้ เธอมองหาลูกสาววัย3 ขวบ ขึ้นนอนไปแล้วล่ะ วิภาเพิ่งพาไปเมื่อกี้ แล้วนั่นแขนคุณไปโดนอะไรมา แดงช้ำเชียว ชาคิดถามและจับเบาๆที่แขน มินตาตกใจ อ๋อ ชนประตูนิดหน่อยนะคะ ฉันขอตัวไปหาพาฝันก่อนนะคะ มินตารีบเดินไปทันที ชาคิดมองตามหลังอย่างเพ่งพินิจ มินตรารีบสาวเท้าขึ้นไปยังห้องของลูกสาว วันนี้คงจะต้องนอนกับลูกก่อนให้หายคิดถึง และเพื่อไม่ให้สามีหวาดระแวงไปกว่านี้ เธอนั่งลงบนเตียง จ้องมองเด็กน้อยน่ารักที่นอนหลับไหลอยู่ ขนตาของเธองอนสวย ยามที่หลับไหลช่างน่ารักน่าเอ็นดู เมื่อยามตื่นก็ดูน่าหลงไหล ดวงตากลมโต ขนตางอนยาว แก้มยุยยุย ผิวขาวอมชมพู และมีรักยิ้มเล็กๆข้างมุมปาก ทำให้พาฝันเป็นเด็กน้อยที่น่ารักมาก แม่ขอโทษนะลูก วันนี้ที่ไม่ได้อยู่ด้วย คืนนี้แม่จะนอนกับลูกนะ เธอก้มลงไปหอมเบาๆที่แก้มของพาฝัน จากนั้นตรงไปอาบน้ำและรีบกลับมานอนกอดลูกสาว เช้าวันรุ่งขึ้น ชาคิดเข้ามาในห้องพาฝัน จากนั้นก็อุ้มลูกสาวเพื่อไปรับอากาศข้างนอก มินตายังคงนอนอยู่บนเตียง เมื่อเธอเห็นชาคิดอุ้มลูกไปแล้ว จึงรีบตื่นขึ้นมา คุณคะ วิภาไปไหนอะคะ มินตาถามหาพี่เลี้ยงของพาฝัน เห็นว่าจะกลับต่างจังหวัดสัก 2-3 วันน่ะ แม่ไม่ค่อยสบายมั้ง วิภาแจ้งผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ อ๋อ คุณก็เลิกออกไปข้างนอกสัก 2-3 วันก่อนแล้วกันนะ ไอฟิตเนสอะไรนั่นก็เลิกไปก่อน แค่นี้หุ่นคุณก็เข้าที่ละ อยู่กับลูกนะ วันนี้ผมมีงานด่วน ไปละ ชาคิดรีบทานข้าวและหยิบกระเป๋าเพื่อเดินทางไปทำงาน พาฝันคะ พ่อไปทำงานก่อนนะ แล้วจะรีบกลับมาหานะคนเก่งของพ่อ เขาหอมไปที่แก้มลูกสาวอย่างทนุถนอม พาฝันยิ้มให้กับพ่อ ส่งเสียงอ้อแอ ผมไปก่อนนะ เขาตรงเข้ามาจูบมินตรา แล้วรีบเดินออกไป พาฝัน วันนี้แม่จะอยู่กับหนูนะคะ เราออกไปดูดอกไม้กันดีกว่า ดอกไม้สวยๆ หนูชอบไหมคะลูก เธอพูดกับลูกสาวอย่างมีความสุข เด็กน้อยยิ้มรับแม่ สายสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกผูกพันกันอย่างแน่นหนา มินตรารักเธอมาก ชาคิดก็เช่นกัน มินตราใช้เวลากลางคืนเพื่อปรนเปรอให้กับชาคริต สามีที่ร่ำรวยที่เป็นพ่อเลี้ยงหนุ่มใหญ่ที่มีอิทธิพลในย่านนี้ ธุรกิจสีเทาของเขาคือเครื่องหล่อเลี้ยงให้กับชีวิตของเธอ เธอจึงทำหน้าที่เป็นภรรยาที่ดี คุณกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆ มินตรานวดให้นะคะ เธอขยำกล้ามเนื้อโตๆที่ไหล่ของเขา พลางลูบไล้ไปทั่วแผ่นหลัง ชุดนอนคอสเพย์ของเธอช่างเย้ายวน ปลุกความหื่นกระหายอย่างทันควัน รสรักอันหวานมันเริ่มขึ้น เขาเล้าโลมเธอจนสั่นสะท้าน ทั้งคู่โอบกอดกันพลวัน ชาคิดชื่นชอบในรสรักของมินตาตั้งแต่แรกเริ่ม เธอตอบทุกโจทย์ที่เขาต้องการ เขาจึงให้เธอเข้ามาเพื่อเป็นแม่ของลูก และตั้งแต่เธอเข้ามาเป็นภรรยา เธอก็ไม่เคยทำให้เขาทุกข์ใจเลยสักครั้ง และทำหน้าที่ทุกอย่างอย่างดีมาตลอด มินตราเองมองว่า แรงสวัสดของชาคิด แม้จะดุดัน แต่ก็ละมุนชวนฝัน แต่กิตติคุณนั้น วาบหวาม ตื่นเต้น และร้อนแรงในทุกขณะ เธอชื่นชอบทั้งสองรูปแบบ3 วันผ่านไป เมื่อวิภากลับมา มินตราก็นัดเจอกับกิติคุณอีกครั้ง ณ สถานที่เดิมและห้องเดิม แต่ครั้งนี้กลับไม่ลอดพ้นสายตาของลูกน้องชาคิด พิทักษ์บังเอิญไปทำธุระที่นั่น และเจอเธอเข้า คุณมินตรา เขาพูดชื่อเธอ และกำลังจะเข้าไปทัก แต่มินตราเดินเร็วมาก จนทิ้งระยะห่างเขาไปราวกับจะหนีใคร จากนั้นเธอก็กดลิฟต์ พิทักษ์จ้องมองพฤติกรรมของสาวสวยด้วยความสงสัย เขาเห็นอยู่ไกลๆว่าลิฟต์นั้นมีมินตาแค่คนเดียว และลิฟต์ก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ และไปหยุดที่ชั้น8 พิทักษ์มองและเก็บความสงสัยนี้ไว้ในใจ เมื่อเวลาผ่านไป1 อาทิตย์ณโรงแรมเดิม พิทักษ์ก็ยังคงเจอเธอเช่นเดิม เขาแอบตามเธอไปห่างๆ และตอนนี้เขาก็แน่ใจแล้วว่า มินตรานัดเจอใครบางคน ณสถานที่แห่งนี้เป็นประจำ เขาจึงแอบถ่ายรูปในขณะที่เธอกำลังเดินไปที่ห้องนั้น แต่เพื่อความแน่ใจ เขาต้องสืบให้ชัดเจน ก่อนที่จะแจ้งข่าวนี้กับพ่อเลี้ยง มินตายังคงมาหากิติคุณอาทิตย์ละครั้ง เธอเริงร่ากับไฟราคะของเขาอย่างมีความสุข เสียงแห่งความหรรษาลอดผ่านประตูออกมาเป็นระลอก บ่งบอกถึงความสุขที่เปี่ยมล้น เขาทั้งคู่ตักตวงรสสวาทจนหนำใจ เมื่อถึงเวลาที่ต้องแยกย้าย พิทักษ์ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนข้างในก้าวออกมา เขาจึงวิ่งไปแอบอยู่ข้างซอกตึกข้างๆประตูนั้น เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อเตรียมถ่ายรูป เขารักเจ้านายมาก และไม่อยากให้เจ้านายโดนสวมเขา จึงจะนำหลักฐานทั้งหมดไปให้ดู เพราะสิ่งที่พ่อเลี้ยงอย่างนายเขาไม่ยอม นั่นคือการเสื่อมเสียเกียรติ ยิ่งเกิดจากผู้หญิงก็ยิ่งถือเป็นการหักหน้าอย่างรุนแรง เป็นเรื่องที่ยอมกันไม่ได้ พิทักษ์มองไป เห็นมินตาออกมาพร้อมกิติคุณ ทั้งคู่โอบกอดกันอย่างสนิทสนมราวกับจะสิงสู่กลืนร่างเขาด้วยกัน พิทักษ์รีบถ่ายภาพทุกช็อตไว้ หลักฐานชิ้นนี้จะทำให้มินตรายอมจำนน มินตราพยายามที่จะกลับบ้านก่อนชาคิดทุกครั้ง และกำชับให้วิภาไม่บอกชาคิดเรื่องที่เธอออกไปข้างนอก เมื่อชาคิดกลับมาก็เห็นมินตาเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน และเธอก็ปฏิบัติพัดวีเขาเหมือนเช่นเคย เช้ารุ่งขึ้นพิทักษ์รีบเดินทางมาหานายที่ห้องทำงาน นายครับ รับกาแฟไหมครับ ชาคิดเงยหน้าหันมามองและจ้องมองด้วยความสงสัย ก็รับเหมือนเดิมปกติทุกเช้านะ อ๋อครับเดี๋ยวผมไปจัดเตรียมให้นะครับ ชาคิดก้มหน้าทำงานต่อ สักพักเมื่อพิทักษ์นำกาแฟมา เขาก็ถามขึ้นอีก นายครับ ช่วงนี้หนูพาฝันเป็นไงบ้างครับ งอแงร้องไห้หรือเปล่า ก็มีเป็นบางช่วงนะ อ๋อครับนาย ด้วยท่าทีที่ลุกลี้ลุกลนของพิทักษ์ทำให้ชาคิดเริ่มหงุดหงิด เฮ้ย เอ็งมีอะไรกับข้าหรือเปล่า จะถามจะบอกอะไรก็รีบบอกมา ยืนยึกยักงึกงักอยู่นั่นแหละ ชักจะรำคาญแล้วเฮ้ย ชาคิดเริ่มหงุดหงิด นายครับ คือช่วงนี้คุณมินตาออกไปข้างนอกบ่อยไหมครับทำไม แกจะสื่อถึงอะไร ฉันไม่เข้าใจ แล้วมาถามหาเมียฉันทำไม เขาถามยังงุนงง คือเมื่อวานผมเห็นคุณมินตาที่โรงแรมแฟนผมนะครับ พิทักษ์พูดอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว เพราะหากชาคิดไม่เชื่อ เขาอาจจะถูกลงไม้ลงมือได้ เขาจึงใจดีสู้เสือเพื่อที่จะปกป้องนาย เมื่อวานเหรอ เมื่อวานฉันกลับไปก็เห็นมินตาเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะ ชาคิดพูด เอ็งพูดอะไร เอ็งเอาอะไรมาพูด พิทักษ์ มินตาเขารักลูก ไม่น่าจะทิ้งไปไหนหรอก ชาคิดไม่เชื่อ ผมรักนายนะครับ และไม่อยากให้คุณมินตาสวมเขาให้นาย เฮ้ย พิทักษ์ทำไมเอ็งพูดอย่างนี้ ชาคิดสะบัดมือตัวเอง พร้อมที่จะเหวี่ยงไปที่ใบหน้าของพิทักษ์ พิทักษ์รีบหยิบโทรศัพท์ของตัวเองมายื่นให้ เมื่อชาคิดเห็นภาพในโทรศัพท์ของพิทักษ์ เขาก็รีบหยิบขึ้นมาดู ชาคิดตกใจมาก เมื่อเห็นภาพของผู้หญิงที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับภรรยาของตัวเอง โอบกอดกับชายอื่น ภาพนี้เองได้มาจากไหน เขาถามขึ้น คือผมไปหาแฟนที่โรงแรมอะครับ และผมก็เจอคุณมินตา คุณมินตาเธอไปที่นั่น เธอมีท่าทีลับๆล่อๆหลายครั้ง ผมจึงหาโอกาสตามขึ้นไป และผมก็แน่ใจว่ารังรักของเธอคือห้องนี้ครับ เขายื่นภาพหมายเลขห้องให้ชาคิดดู ชาคิดก้มดูและพิจารณาอยู่สักพัก ภาพนี้เองถ่ายเองเหรอ ชาคิดถาม ครับ ฉันขออยู่ตามลำพังสักพักหนึ่ง ขอคิดอะไรสักหน่อย ถ้าหากไม่เรียกก็ไม่ต้องเข้ามานะ เขาสั่ง พิทักษ์ก้มหน้ารับทราบและรีบเดินออกจากห้องไป ชาคิดนั่งนิ่งอยู่กับตัวเอง เขาต้องจัดการอะไรบางอย่าง ในใจของเขาตอนนี้เดือดมาก เมนตรากล้ามากที่มาหยามเกียรติเขา เขาโมโห และตอนนี้ไฟกำลังเผาใจเขาอยู่ เมื่อกลับถึงบ้าน เขาก็พยายามทำตัวให้ปกติ แต่แอบเพ่งเล็งพฤติกรรมของมินตาอยู่ตลอดเวลา ยายหนูหลับไปแล้วเหรอ เขาถามและแอบสำรวจตามร่างกายของมินตรา รอยแดงช้ำปรากฏอยู่หลายจุด แม้รอยเดิมๆจะค่อยๆจางไปแล้ว ช่วงนี้ชนประตูบ่อยเหรอ เห็นมีแต่แผลฟกช้ำ เขาถาม อ๋อ ค่ะ มินตาน่าจะวิ่งตามยายหนูนะคะ เลยไม่ทันระวัง มินตาขอตัวไปทายาก่อนนะคะ สีหน้าท่าทางของชาคิดวันนี้ดูแปลกๆ เธอแอบกังวลใจ เมื่อมินตาอุ้มลูกขึ้นไปในห้องแล้ว เขาจึงเรียกวิภามาซักถาม วิภา มาหาฉันหน่อย ช่วงนี้มินตาออกไปข้างนอกบ่อยไหม เขาถาม เออ วิภาไม่กล้าตอบได้แต่อ้ำอึ้ง เอออยู่นั่น งั้นเอางี้ ถ้าฉันถาม แล้วมันใช่ ให้เธอพยักหน้า วิภาตอบรับ ฉันจะถามเธออีกครั้ง ช่วงนี้มินตาออกจากบ้านบ่อยใช่ไหม วิภาพยักหน้า แล้วเธอไปช่วงไหน วิภาอ้ำอึ้งเมื่อเจอคำถาม นี้ไม่คิดจะพูดอะไรสักคำเลยหรือไง เขาเริ่มมีน้ำโห คุณมินตาไม่ให้พูดอะค่ะ วิภาก้มหน้าด้วยความกลัว ระหว่างฉันกับมินตรา เธอกลัวใครมากกว่ากัน วิภาทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ชาคิดซักถามเธอทุกเรื่อง จนได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้ว อย่าบอกมินตรานะ ว่าฉันถามเธอ ไปได้แล้ว วิภารีบวิ่งออกไป มินตรา เธอคิดจะลองดีกับฉันใช่ไหม ได้ ชาคิดกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะฟ้องหย่า และขออำนาจศาลดูแลลูกแต่เพียงผู้เดียว เขาพยายามสะกดตัวเองไว้ให้นิ่งที่สุด พยายามทำตัวให้เป็นปกติ เพื่อไม่ให้มินตาสงสัย และคอยสังเกตพฤติกรรมทุกฝีก้าว ชาคิดสืบจนรู้ว่า มินตาจะออกไปที่นั่นในทุกวันพุธ เขาไปดักรอเธอที่โรงแรมกับพิทักษ์ เมื่อถึงเวลาเขาขึ้นไปรอที่ชั้น8 จากนั้นให้พิทักษ์เฝ้าติดตามอยู่ข้างล่าง เมื่อพิทักษ์เห็นมินตรา เขาก็รีบโทรแจ้งเจ้านายทันที พ่อเลี้ยงครับ มาถึงหน้าลิฟต์แล้วครับ กำลังจะขึ้นไปด้านบน ชาคิดเลยออกไปอยู่ตรงซอก สักพักเขาก็ได้ยินฝีเท้าที่คุ้นเคยเดินตรงมา มินตราอยู่ในเดรสเข้ารูปชุดสีแดง ที่แหวกเว้าเผยให้เห็นแผ่นหลังที่ขาวผ่อง ปกคลุมใบหน้าด้วยหมวกใบใหญ่ จากนั้นก็เปิดประตูเข้าไปทันที คู่ขาร่างบึกบึนนอนรอเธออยู่ที่เตียง เธอไม่รอช้าให้เสียเวลา วางกระเป๋าแล้วเข้าจู่โจมเขาในทันที ทั้งคู่พลวันกันอยู่ สักพักก็ได้ยินเสียงเคาะประตู กิติคุณหยิบผ้าขนหนูมาพันกาย เขามองลอดออกไปเห็นชายสองคนยืนอยู่ ด้วยความสงสัยจึงเปิดประตูออกไป ชายคิดผลักประตูเข้าไป จากนั้นก็ใช้เท้าดันไปที่ตัวของกิตติคุณในทันที ชายคิดเดินข้ามร่างของกิตติคุณที่ล้มลงไป เพื่อไปหามินตรา พิทักษ์ดึงกิตติคุณให้ลุกขึ้น จากนั้นก็ล็อกตัวเขาไว้ กิตติคุณงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาพยายามที่จะสะบัดให้หลุดออกจากวงแขนของพิทักษ์ พิทักษ์ใช้เข่าดันขาของเขาให้ล้มลงไป จากนั้นก็ใช้มือล็อกแขนไว้ เรื่องราวกำลังตื่นเต้นเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่า พ่อเลี้ยงหนุ่มใหญ่จะจัดการภรรยาที่นอกใจอย่างไร มาให้กำลังใจเขากันนะคะ ผ่านทางช่องนิยายเสียงเสน่หา บาย Kawisara กันนะคะ ขอบคุณค่ะ